ตำบล พรมสวรรค์ตำบล
ตำบลพรหมสวรรค์
โพนทอง
บ้านสว่างอารมณ์
บ้านสว่างอารมณ์บ้านสว่างอารมณ์ตำบล
พรหมสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัด
พรมสวรรค์ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเจอเจ้าของเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บรรจงครับหรือว่าพี่หลวยครับ
ร้อยเอ็ด ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
กัดมามาติดตามงานครับโคกหนองนาของพี่เกษมหรือว่าเสี่ยเสียมรถขุดครับวันนี้พาทุกคนมาติดตามงาน
ครับ
บนเนื้อที่ยี่สิบเกือบจะยี่สิบสามไร่ในงบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าแพงแต่ถ้าเกิดว่าได้มาเห็นหน้างานแล้วจะรู้สึกว่าอลังการมากนะครับต้องสอบถามเจ้าของเขาดีกว่าว่า พอใจแล้วก็ประทับใจกับผลงานครับพี่หลวยมันเป็นยังไง
ครับ สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับ
ครับไม่ผิดหวังที่ใช้บริการทีมงานของเสี่ยเสม
อืมอันนี้นี่จบ
ครับอลังการงานสร้างโอ้สุดยอดครับ
อลังการงานสร้างดีได้มาคุ้มได้มาอย่างบ่ครับนี่
บ่ได้คุ้มจักนี่เลยครับเพียงแต่บอกคอนเซปต์ว่าเออผมในเนื้อที่ตรงนี้เนี่ยผมต้องการน้ำล้อมรอบมีเกาะอยู่ตรงกลาง
อืม ครับผม
ทุกอย่างเป็นไอเดียของพี่เสมหมดเลย
อืมเพิ่นก็จัดการให้หมดเลย
จัดการให้เบิดเลยครับ
อืมโคกหนองนาต้นไม้เพิ่นก็เอาไว้อยู่เสยเลย
ครับ เอาไว้คือเก่าครับนี่คือคอนเซปต์ของเพิ่นอยู่แล้วครับต้นไม้ครับเพราะว่า
อืมคนรักต้นไม้นะครับเนาะ
ต้นไม้ซัวมันที่ใหญ่ได้เพิ่นต้องใช้เวลาหลายปี
ครับผม อืม
ครับผมก็เลยว่า เพิ่นก็เลยคิดถึงตรงจุดนี้ครับ
ครับเพิ่นก็เลยเอาไว้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นจังซั่นแล้วก็ที่นี่มองนี้เนี่ยพื้นที่ยี่สิบเกือบจะยี่สิบสามไร่เพิ่นก็มีคำว่าโคกโคกก็คือมองนั้นนะครับเนาะ
ครับ
หนองก็คือตรงนี้
ครับ
แล้วก็นาก็คือตรงนี้
ครับ
นะครับแต่ยังคงพื้นที่เข้ามาการเห็นหน้าไว้อยู่
มีครับต้องมีต้องมีครับ
แต่ แต่ว่าก็เหลือน้อยลง
ครับ
อืมเพราะว่าเราคือประมาณว่าพูดกันตรงๆก็คือเห็ดหน้ามัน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 หล่นตลาดนะครับเนาะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเห็ดแบบพอได้กินนะครับเป็นแบบนี้
ครับ
ที่นี่มองที่เหลือกับปลูกอย่างอื่นนะครับเนาะ
กับปลูกอย่างอื่นครับ
ปลูกคาดว่าสิปลูกหยังในแน่ครับนี่
ก็ ปลูกทุกอย่างนั่นแหละครับที่ที่เรากินทำนองนี้ครับก็ปลูกปลูกหมดไอ้จุดประสงค์จริงๆทีแรกผมกล่าวว่าจะทำเกษตร
อ่าฮะ
ทำเกษตรพอเพียงแต่
ครับผม
มาดูพี่เสมออกแบบให้ผมอลังการขนาดนี้ผมผมอยู่ตรงนั้นไม่ได้ ผมต้องเฮ็ดให้มัน
มัน เห็นไหมมันเป็นยังไง
สมศักดิ์ศรีพี่เสมอุตส่าห์ออกไอเดียให้ผมขนาดนี้ครับ
เนรมิตให้ขนาดนี้
ครับผมที่เฮ็ดเป็นแลนด์มาร์คครับเป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เล่นมากเลยมันบอก อืม ครับ
ครับไอ้รอบเกาะก็จะมีเรือนะครับมีเรืออ้อมให้เป็นกิจกรรมของคนที่มาเที่ยว
อืมอนาคตนี่สิเป็นร้านอาหารนะครับเนาะ
นะครับ ครับ ครับร้านอาหารนะครับ
ประมาณนั้นเลยเกษตรเชิงท่องเที่ยวในแม่นเลยนะครับ
ครับครับแล้วก็
เป็นแหล่งเรียนรู้นะบ่
ได้ครับ
อืมเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับแล้วก็เปิด ยิมนะครับเปิดยิมเป็นค่ายมวยสถานที่ออกกำลังกาย
โอ
สนับส้นุนเยาวชนในหมู่บ้านให้ห่างไกลยาเสพติดคือ
โอ้เป็นเลย
นี่คือจุดประสงค์ในของผมเลย
คอนเซปต์เลย
ครับ
หลักๆอืมเป็นสัตว์นะครับ
ครับ เต็มที่ครับผมเต็มที่งานนี่ผม พี่เสนโยนให้ผมเต็มเต็มผมต้องรับเอา
ที่แรกที่แรกบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดในปานนี้นะครับเนาะ
บอกคิดปะนี่ครับ
แต่แต่
คิด
แต่พอเห็นผลงานมันออกมาแล้วเนี่ยโอ้มันก็เลย
โอ้สุดยอดอลังการมากครับก็เนี่ยแหละครับ
อลังการดีครับ
ตามตามที่เห็นครับ
อืม คุณนะครับเนี่ย
กับเบิ้งหนองบัวครับเนี่ย อีกหน่อย
อันนี้ก็หนองเก่านะครับเนาะแต่กี้นี่เป็นหนองเก่านะครับเนาะ
น้ำหนอง หนองเก่าครับ
หนองเก่า
แล้วก็ ความลึกก็อยู่แค่นั้นนะครับที่มันมีบัวขึ้นมานะครับแล้วพี่เสมก็ออกไอเดีย
อืม
ขุด โค้งเว้ารอบ ให้มันเบิ้งละงามขึ้น
ครับผม
ครับ
นี่ครับ
งามครับงามหลาย
สระเก่าแล้วก็เพิ่มอัปเดตขึ้นมาเขาเรียกว่ารีโนเวทสระ
ครับ อ่าเนี่ยครับเนี่ยพี่เสมกำลังทวนอยู่นี่ว่าภาษาอังกฤษตัวนี้เขา เขา
<laughs> เขาเอิ้นว่าจังไดวะติ
เขาว่าจังไหน
<laughs>
วิชาการมากไม่เอาไม่เอาแกก็ตามนี่แหละครับเป็นเอกลักษณ์ของแกครับ
อืม
คนดูเขาก็ติดตามเออความซื่อความจริงใจความ ในการทำงานเนี่ยแหละครับ
อืม ก็เป็นประมาณนี้นะครับมองนี้ก็คาดว่าสิเป็นอย่างนะครับ
ครับ เป็นแลนด์มาร์คครับจัดอ่าเนี่ยเป็นทางเขาข้างในก็ที่เป็น ผมเดี๋ยวต้องคิดอีกเท่านึงครับว่ามันที่เป็นไอ้พวกไอ้โฮมสเตย์
อืม
แหล่งท่องเที่ยว
ครับ
จุดเช็คอิน
อืม
นี่แหละครับเป็นร้านอาหารของฟงของฝาก ไอ้พวกแปลงผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านนี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สามารถที่เอามาขายอยู่หม้องนี้ได้เลย
เอามาขายได้ครับมาขายได้ผมสนับสนุนของไอ้เนี่ยครับของหมู่บ้านจะมีการจ้างงาน ผมที่ให้มีการไอ้รายรายรายได้ของหมู่บ้านให้มันมีเกิดมันเกิดขึ้นมาให้ได้ครับ
อืมครับผมนั่นแหละครับคือแนวคิดที่เกิดขึ้นมาต่อไปนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับก็อีกหนึ่งพื้นที่อีกหนึ่งผลงานครับของพี่เสียมหรือว่าเสี่ยเสียมรถขุดครับก็ประทับใจนะครับประทับใจกับเจ้าของเพิ่นหลายครับเพิ่นบ่ได้คิดว่ามันสิออกมาอลังการปานนี้นะครับกับเนื้อที่ยี่สิบสองเกือบยี่สิบสามไร่
ครับ ครับ ครับ
กับงบประมาณล้านหาบางคนอาจสิมองว่ามันแพงแต่ว่า พี่รวยนี่มองว่าจังไดครับกับงบประมาณที่เสียไปคุ้มค่ากับไอ้สิ่งที่ได้มาบ่
ครับมันก็ไอ้ แพงมันก็ผมผมก็เว้ายากครับเพราะว่ามันแล้วแต่แล้วแต่กรณีแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ไอ้บุคคล
แต่มุมมอง ครับผม
แต่สำหรับผม ผมบ่ได้คิดส่วนที่มันแพงนะครับพอมีกำลังก็อยากจะช่วยเหลือชุมชนเนี่ยแหละครับจุดประสงค์จริงๆผมไม่ได้หวังว่า
อืม
อยากได้กำไรจะทำกำไรจากตรงนี้ถ้าเผื่อว่ามันมีมันเกิดก่อรายได้ขึ้นมาให้พัฒนาช่วยเหลือ คนในหมู่บ้านนะครับให้มีรายได้ขึ้นมานี่ก็เป็นผลดีของผมนี่มันเกิดเกิดผลดีสำหรับผม
อืม ก็ถือว่าเป็น
ผลบุญที่ผม
ได้เฮ็ดมาเนาะ
พยายามที่เฮ็ดมาครับ
เนี่ยนะครับ
อันนี้คือจุดประสงค์ครับจริงๆเลย
จุดประสงค์หลักๆก็หนึ่งนะครับอยากเฮ็ดเกษตรสองก็อยากจะ
ครับ ครับ
สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ครับ
อยากจะแบบส่งเสริมเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด
ครับเพราะว่าผมมีกิจการอยู่หุ่นอยู่แล้วมันเป็นที่รองรับอยู่แล้วตรงนั้นแต่ตรงนี้คือเป็นที่พัฒนา
อ่า ครับผม เป็นบ้านเรามา
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับอาจารย์พูดถือครับ
อยากกลับมาพัฒนาบ้านเรา
แมนครับแมนครับ
อะไรครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวจังใดก็สิพามาติดตามเรื่อยๆครับกับพื้นที่หม่องนี้นะครับ
ครับผม ประมาณขั้น ไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้เกิดหรอกครับช่วงนี้ก็ต้องปลูกต้นไม้ไปก่อน
อืม
กะว่าจะรอต้นปีหน้าถ้าผมทำก็คือทำทีเดียวให้มันหมดให้มันครบเซตเลยครับจะได้เปิดตัว
อืม
นะครับ
โอเคเดี๋ยวจังใดถ้าเฮ็ดเดี๋ยวจังใดได้เฮาสิมาพามาอัปเดตต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากศึกษาดูงานก็มาได้ที่
ครับ บ้านสว่างอารมณ์
บ้านสว่างอารมณ์
ตำบลพ่มสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าก็มาได้ครับมาหม่องนี้มาเบิ่งงานได้มาเบิ่งว่าเขาขุดจังไดแบบใดแต่ก็บ่ได้หมายความว่าสิให้เฮ็ดตามแต่ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมเนาะ
ครับ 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 ครับ
อืมหม่องนี้เพิ่นก็พอมีทุนเพิ่นก็เลยเฮ็ดออกมาได้ค่อนข้างที่อลังการ
ครับครับ ครับ
นะครับบ่ได้หมายความว่าสิอยากให้เฮ็ดตามอย่างเดียวไม่ใช่
ครับ
นะครับพูดแล้วครับคนขุดคนเฮ็ดงานเพิ่นก็ถ่ายวิดีโอของเพิ่นอยู่
ครับ
โอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่บรรจงหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณเจ้าของคนขุดครับพี่เจมส์เจเจมส์รถขุดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ อืมเบื้องหลังกับไปถ่าย